นะคะเพชรบุรีน่าอยู่น่ากินน่าเที่ยวชุมชนเข้มแข็งวิสัยทัศน์ของขบวนองค์กรชุมชนนะคะ เพชรบุรีน่าทีมคณะประสานงานขบวนองค์กรชุมชนลงไปหนุนเสริมกิจกรรมที่หลากหลายที่ที่น้องได้ดำเนินการนะคะก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกมิติซึ่งมีอยู่นะคะจะมีทั้งการจัดเวทีร่วมกับหน่วยงานที่สุดก็มีการทำบันทึกความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องราชภัฏนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพสำหรับโครงการที่สองนะคะก็จะเป็นโครงการเสริมสร้างทีม
ชุมชนของเราหรือหมู่บ้านของเราเนี่ยให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะ นะหน่วยงานราชการที่เราต้องคอยประสาน เส้นผมกับภูเขา เท่านั้นเอง ตำบลที่อยู่ใกล้ๆมาใช้กันได้หมดเลย แล้วก่อนที่ท่านมีเพราะอะไรนะ ขออนุญาตเรียนท่านว่าเพราะว่าท่านจะได้เบาใจว่าเออ